ของมือใหม่หัดทำบอนไซนะครับ บางช่วงก็ อมลวดแล้วครับ เขาเป็นลวดธรรมดาเนาะลวดธรรมดาทั่วไปนะครับ เริ่ม ลากออกหาอาหาร อันนี้ก็จะเป็นต้นน่าจะเป็นสับปะรดสีนะครับเดี๋ยวจะไปปลูกลงกระถางอื่น โอเค เอามาก่อน กิ่งเกินก็ไว้อย่างนี้เลยนะครับยังยังไม่ตัดไม่แต่งอะไรนะครับตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับบุญส่งสไตล์ครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ มือใหม่หัด ทำบอนไซนะครับก็ ตัวนี้ก็จะต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะสังนะครับ มะสังที่ผมซื้อ เคยทำคลิป ไว้นานแล้วนะครับ นะสั่งซื้อมาจาก ออนออนไลน์นะครับก็สิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับที่ซื้อมาแล้วก็ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับแค่รดน้ำเฉยๆนะครับแล้วก็เอาไว้กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ กระถางเซรามิกเล็กๆแบบนี้นะครับเขาก็ แตก ยอด นะฟู งามนะครับงาม เหมือนกับไม่ขาดสารอาหารอะไรเลยนะครับ นะก็แต่ลวดเนี่ยนะครับ นะลวดที่เขาเข้ามานะครับ บางบางบาง บางช่วงก็ อมลวดแล้วนะครับแล้วก็ลวดก็เป็นสนิมแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะรื้อนะครับรื้อเอาลวดออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาไป ใส่เลี้ยงในกระถาง ใหม่นะครับเพื่อ สร้างบอนไซในอนาคตต่อไปเนาะเพื่อให้ต้นมันใหญ่กว่าเดิม นะครับเพื่อจะได้ สร้างบอนไซนะครับ จะทำเป็นทรง อะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะในอนาคตนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารื้อแล้วก็เปลี่ยนกระถางครับโอเคครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะ รื้อเอาลวด ของเขานะครับที่เขาพันมา ออกทั้งหมดนะครับ แล้วต้อง เยอะพอสมควรนะฮะ พอสมควร นะครับ บางช่วงก็ อมลวดแล้วนะครับ เขาเป็นลวด ธรรมดาเนาะ ลวดธรรมดาทั่วไปนะ ไม่ได้ลวดอลูมิเนียมเนาะมันก็ เป็นสนิมนะครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับอยู่กับผมมาเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเขาก็ยังอยู่รอดได้เนาะ โอเคเดี๋ยวต้องค่อยๆรื้อออก โอเคครับเดี๋ยวผมรื้อลวดให้เสร็จนะครับเดี๋ยวกลับมาชมอีกครั้งครับก็โอเคครับตอนนี้ก็รื้อ ออกหมดแล้วนะครับ ออก เอาออกทั้งหมดแล้วนะครับลวดก็ เป็นสนิมนะ นี่ครับลวด ก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องรื้อดินออกมานะครับเขาน่าจะพันไปโคนต้น นะครับ โอเคตัวนี้ออก อาจจะ ค่อยๆยกออกมานะครับ อันนี้เครื่องประดับ ก็จะมีนกกระยาง กับไหน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เผื่อประดับอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆ เอาออกมาครับ ดูว่าเขาใส่ อันนี้ก้นกระถางก็จะมีรากนะ ออกแล้วนะครับ เริ่ม รากออกหาอาหาร อันนี้ก็จะเป็นต้น น่าจะเป็นสับปะรดสีนะครับเดี๋ยวจะไปปลูก ลงกระถางอื่น โอเค รื้อออกมาก่อน อ่า ครับรื้อออกมาแล้ว นี่ครับ รากเขา เดินดีมากนะครับรากเขาเจริญเติบโตดีนะครับดู จะเอานี่เป็นขอน ตัวนี้ก็จะเอาออกนะครับ น่าจะเป็นต้น สับปะรดสีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเนาะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นลวด เอาเขาเสียบไว้ถือว่ามันออกไม่ได้ โอเค จะสาง เอาดินเก่าออกสักหน่อย ผมจะไม่เอาออกเยอะนะครับเดี๋ยว มันจะเฉาเกินไปนะผมจะเอาไว้ ประมาณนี้ก่อนนะ ไม่ทำอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ กระถางใหม่ ใส่กระถางนี้นะครับ จะปลูกไว้อย่างนี้ก่อน เพื่ออนาคตเราจะได้ทำบอนไซนะครับ ทรงให้มันใหญ่กว่านี้เนาะอาจจะ เป็นทรงต้นทรงลีลาอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตอนมันโต นะครับ จะใช้ดินธรรมดานี่แหละเนาะ ใช้มะพร้าวสับ รองก้นกระถาง ในกระถางก็จะไม่ใช่กระถางสูงนะครับเน้นให้มัน แบนๆนะครับ มันกว้าง กิ่งเกิงก็ เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะยังยังไม่ตัดไม่แต่งอะไรนะครับ ไว้ลักษณะนี้ก่อน นะ แล้วก็ ใส่มะพร้าว สับ อันนี้ ว่าจะไม่ทำอะไรกับตัวนี้คือกิ่งนี้หักแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกแล้วกัน กิ่งนี้หัก อ่ะ ไปประมาณนี้ก่อนครับ อ่า โอเคครับก็เดี๋ยวไปรดน้ำนะ พักไว้ในที่ร่มๆก่อน นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ